Honda CR-V Comfortable Runabout Vehicle เป็นรถยนต์ในกลุ่ม Compact SUV ของ Honda จุดเด่นคือระบบขับเคลื่อน 4 ล้อแบบ Real Time 4 Wheel Drive โดยติดตั้งตัวปั๊มไฮดรอลิก 2 ตัว ที่เพลาขับด้านหน้าและด้านหลัง สามารถปรับระบบการขับเคลื่อนระหว่างระบบการขับเคลื่อนล้อหน้า และระบบการขับเคลื่อน 4 ล้อได้เอง โดยที่ผู้ขับขี่ไม่ต้องควบคุมหรือสั่งการทำให้ใช้งานง่ายสะดวกสบายต่อการขับขี่ Honda CR-V Generation ที่ 1 เปิดตัวครั้งแรกในโลกในปี 1995 และเปิดตัวครั้งแรกในประเทศไทยในเดือนสิงหาคมปี 1996 โดยใช้เครื่องยนต์ขนาด 2.0 ลิตร แบบ 4 สูบ 16 วาล์ว Double Overhead Camshaft 130 แรงม้าที่ 5,500 รอบต่อนาที และในรุ่น Minor Change ปรับกำลังเครื่องยนต์เพิ่มขึ้นมาเป็น 147 แรงม้าที่ 6,300 รอบต่อนาที โดยจุดเด่นสำหรับเจเนอเรชันแรกนี้ที่ทุกคนยังจำได้คือ มีฝาปิดที่เก็บสัมภาระท้าย สามารถกางออกมาเป็นโต๊ะปิกนิกได้ และในโฉมนี้ยอดขายรวมทั่วโลกมากกว่า 1 ล้านคัน Honda CR-V ในเจเนอเรชันที่ 2 เปิดตัวครั้งแรกในโลกเมื่อปี 2001 และเปิดตัวในประเทศไทยในเดือนมกราคมปี 2002 นำเสนอภายใต้สโลแกน Active Utility More CR-V โดยใช้เครื่องยนต์ขนาด 2.0 ลิตร แบบ 4 สูบ 16 วาล์ว Double Overhead Camshaft iVTEC ให้กำลังสูงสุดอยู่ที่ 150 แรงม้าที่ 6,500 รอบต่อนาที และในรุ่น Minor Change มีการเพิ่มเครื่องยนต์ขนาด 2.4 ลิตร เป็นทางเลือก ให้กำลังสูงสุดอยู่ที่ 160 แรงม้าที่ 6,000 รอบต่อนาที Honda CR-V ในเจเนอเรชันที่ 3 เปิดตัวครั้งแรกในโลกเมื่อปี 2006 และเปิดตัวในประเทศไทยในเดือนพฤศจิกายน ปี 2006 โดยใช้เครื่องยนต์ขนาด 2.0 ลิตร แบบ 4 สูบ 16 วาล์ว Single Overhead Camshaft iVTEC ให้กำลังสูงสุด 150 แรงม้าที่ 6,200 รอบต่อนาที และมีเครื่องยนต์ขนาด 2.4 ลิตร แบบ 4 สูบ 16 วาล์ว Double Overhead Camshaft iVTEC ให้กำลังสูงสุดอยู่ที่ 170 แรงม้าที่ 5,800 รอบต่อนาที Honda CR-V ในเจเนอเรชันที่ 4 เปิดตัวครั้งแรกในโลกเมื่อปี 2011 และเปิดตัวในประเทศไทยในเดือนกันยายน ปี 2012 นำเสนอภายใต้สโลแกน Life will never be the same ใช้เครื่องยนต์ขนาด 2.0 ลิตร แบบ 4 สูบ 16 วาล์ว Single Overhead Camshaft iVTEC ให้กำลังสูงสุดอยู่ที่ 155 แรงม้าที่ 6,500 รอบต่อนาที และเครื่องยนต์ขนาด 2.4 ลิตร แบบ 4 สูบ 16 วาล์ว Double Overhead Camshaft iVTEC ให้กำลังสูงสุด 170 แรงม้าที่ 6,000 รอบต่อนาที Honda CR-V ในเจเนอเรชันที่ 5 เปิดตัวครั้งแรกเมื่อปี 2016 และเปิดตัวในประเทศไทยในเดือนมีนาคมปี 2017 นำเสนอภายใต้สโลแกน Nothing's Out of Reach ใช้เครื่องยนต์ขนาด 2.4 ลิตร แบบ 4 สูบ 16 วาล์ว Double Overhead Camshaft iVTEC ให้กำลังสูงสุดอยู่ที่ 173 แรงม้าที่ 6,200 รอบต่อนาที และเครื่องยนต์ดีเซลขนาด 1.6 ลิตร แบบ 4 สูบ 16 วาล์ว Double Overhead Camshaft iDTEC ให้กำลังสูงสุด 160 แรงม้าที่ 4,000 รอบต่อนาที Honda CR-V Generation ที่ 6 เปิดตัวครั้งแรกในโลกเมื่อปี 2022 และกำลังจะเปิดตัวในประเทศไทยเร็วๆนี้